พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 25 มีนาคม ราคาหุ้น rebound แรงขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบ 2 เดือน พร้อมกับมีแรงซื้อหนาแน่นเข้ามาสนับสนุน ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ 39 บาท 50 สตางค์ ก่อนจะบวกต่อขยับขึ้นไปแตะ 40 บาท 25 สตางค์ หรือบวกไปกว่า 12% ขณะที่ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจน สูงราว 400% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน หรือว่า Work ดำเนินธุรกิจผลิตรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ บริหารจัดการโรงละคร จัดคอนเสิร์ต และงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ผลประกอบการของ Workpoint เพิ่งจะกลับมาดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อปีก่อน โดยทำกำไรสุทธิไปได้ 163 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 57 ที่ทำได้ 20 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นกว่า 700% ทีวีดิจิตอลนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับ Workpoint จากเดิมเป็นบริษัทที่ต้องรับจ้างผลิต และต้องเช่าเวลาออกอากาศ กลายเป็นตัวจริงในวงการทีวีเมื่อมีช่องเป็นของตัวเอง ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมากำลังสะท้อนความมั่นใจแนวโน้มผลประกอบการในอนาคต หลังจากที่เมื่อวานนี้ Workpoint ให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์ ฉายภาพการขยับขึ้นค่าโฆษณาได้ตามแผน จาก RATING ที่ทำจุดสูงสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อีกทั้งการร่วมทุนกับ Dinosaur Planet ที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะช่วยเพิ่มกำไรในปีนี้ได้อีก 7% ซึ่งอยู่นอกเหนือจากประมาณการเดิม เมื่อสืบสัญญาณเทคนิคจากนักวิเคราะห์โบรก KK Trade อภิสิทธิ์ลิมธรรมลงกุล มองว่าราคาหุ้น Workpoint ขึ้นมาแรงต่อเนื่อง 2 วันแล้ว ดังนั้นสำหรับคนที่มีหุ้นควรทยอยขายทำกำไรที่แนวต้าน 37-40 บาท ส่วนคนที่ไม่มีหุ้นแนะไม่ควรไล่ราคา